สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่38นะครับมาให้ปู่ย้ำให้นะพี่น้อง ก่อนออก <laughs> งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชมเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม มาหาปู่สองรอบแล้วท่านผู้ชม เอาเช้านี้ นะครับมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับท่านผู้ชม อันนี้หมากอย่างน้อยพี่น้องหมักเมาบ่นะครับ กำลังเป็นหมากท่านผู้ชม บ่แน่ใจได้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับ <coughs> งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับมาฟังปู่เน้นปู่ย้ำอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นะครับผม มาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ <laughs> มาฟังนำกันท่านผู้ชม ดำ ดำ นะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพร
ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ตัวเก่าน่ะ
ตัวเก้าบ่ปู่ ยังมั่นใจนะปู่เนาะ
มาสามตัวอยู่
ครับ
สามตัวบน
สามตัวบน ครับผม อันนี้ มาครบบนบ่ปู่
แม่นน่ะ
มาครบบนเดี๋ยวเบาเท่าที่เขียนไหมได้อพี่น้องเด้อ เขียนให้ไหม อันนี้
แม่น
มาครบบนเอาชุดเอาสูตรนี้บ่ปู่
ตัวนี้มามันส่วนกันมามันได้
ครับ ไอ้มาครบบนตัวนี้ตัวสูตรนี้บ่เอาบ่ปู่ สูตรนี้
เป็นเตี้ย
ครับ 36892นี่ เอาสูตรนี้บ่ปู่
เอาสูตรนี้มันส่วนกันดี
เอาสูตรนี้เดี๋ยวเบาเท่าเขียนมาครบบนให้ใหม่ นะครับผม เอาท่านผู้ชม
เน้นๆชุดไทายเลย
เน้นๆเล่นบ่ปู <laughs> จังหวะไม่ปูมิดอันนี้มาครบบน
แม่นครบ
ครับ
ซุ่มปูว่องไว้
ครับ
715
ครับ
เน้นๆเลย715
เดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อเบาเท่าเขียนให้ นะครับ
หลักร้อยมัน
ปู
สูตรนี้
มาครบบน13597แม่นบ่ปู
แม่น
ครับผม
หลักร้อยมัน3กับ4อันนี้มันมี7อยู่นี่715โลด
1 3
สูตรหนึ่งก็ได้7ตัวเดียวหลักร้อย
5
สูตรหนึ่งได้ 7ตัวเดียวหลักร้อย
9 ครับ
สูตรหนึ่ง3กับ4
ครับ
เอาสูตรนี้เลย715
เอาสูตรนี้เล่นมาปู มาครบบน ท่านผู้ชม
เน้นๆเลย715
ครับ 3ตัว715บ่ปูเอาละชุดที่ปูให้415นี่เด้อปู
แม่น เก่าคือกันนะ
415เก่าคือกัน
แม่นมันมา
เพราะว่าหลักร้อยนี่3กับ4
แม่นล่ะสูตรหนึ่งได้เจ็ดตัวเดียว
ครับ715บ่ปู
แม่นล่ะ715
ครับผม เอาแต่ว่าหลักร้อยคือบนตรงหลักร้อย3กับ4ปู
ยังวานบ่ตรงกันยังว่าสูตรหนึ่งมันมาสูตร
ครับ
สูตรหนึ่งมันมาเจ็ดตัวเดียว
ครับท่านผู้ชม ปู
บอกก็ได้หรอก17นั่นคือก็ได้ได้เขาเขามักได้
ครับ 17 15
นี่นแหละปูเอาอยู่ปู
ครับ วงตัวนี้เลยบ่ปู
แม่น17ตัวนี้ก็มา
ครับ
17นำ
ครับ
ซื้อซับเอาอยู่นี่
ซับเอานี่นี่ ปูวงตัวใดก่อนไอ้เมื่อกี้ใส่ปูสามตัวปูมีเน้นตัวใดไอ้ตัวมีเน้น 1เน้น5เน้น7บ่ปู
แม่น
ครับเดี๋ยวปู
715โลด
715มี1ท่านผู้ชม ปูเน้นที่1ที่5ที่7
เลขล่างก็หนึ่งกับห้าคือเก่ามาทั้งบนทั้งล่างทั้งหมด
ครับ 715
เลขล่างมาทั้งหนึ่งทั้งห้าคือเก่าทั้งบนคือเก่า
สองตัวนี่คือ71บ่ปูกับ15
แม่น
ตัวใดปู
117 15
15 17นี่ครับสรุปนะครับ สรุปให้ก่อนออก15นี่มั่นใจมากทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู
แม่น
ครับผม
ตัวนี้ก็หนึ่งได้ตัวเดียว
ครับผม วงที่15เลยบ่ปู
แม่น
ครับ
5 17
ปูไอ้นี่ปูไอ้มาครบบนที่ปูให้ชุดนี้บนเน้นมันบ่ปู
บ่เน้นเอาเน้น
ให้เน้นชุดนี้
ชุดนี้
ให้เน้นมาครบบนชุดนี้นะครับผู้ชมเด้อให้เอาสูตรนี้นี่ครับ มาครบบน
ถือกันนะแต่ว่า
ครับ
สูตรดีบ่ได้มันยาวคือยาวกว่า
ครับ สูตรนี้เดินดีก็บ่ปู
แม่น
ใส่ปูมาไล่เบิ่งในเขาดีเขาดี
ยาว
เขาดียากมาให้ FC เพิ่นเบิ่งในปู
บ่ยาว
ครับเดินยาวงวดที่แล้วนี่กะ593ก็เลยเอาสูตรนี้
สูตรนี้
เอาสูตรนี้ได้ท่านผู้ชมเด้อมาครบบน 13597 นะครับมาครบบนสูตรนี้ นะครับ
ล่างกับหนึ่งกับห้า
ก็เลยเน้น715นี่บ่ปู
ล่างกับหนึ่งกับห้าได้ไปที่หา
ครับ
ได้ หนึ่งกับห้ามาหนึ่งตัว
ครับ
ดีบ่ดีออกน้ำกัน <laughs> คือ60นี่ออกน้ำกันนี่เอาคืนเดียว
ล่างปู
ล่างกัน
1กับ5มาตัว
มาตัว 15
ครับ
15เก้า19
ตัวไหนปู
15 19เลยตัวนี้
ล่าง1กับ5มาตัว นะครับ1กับ5มาตัว เน้นไปที่15บ่ปู
แม่นเอา15คือก่อน
1หากับยังกับปู1หากับ1ยังปู
15 19
15 19ครับ15 19เอาท่านผู้ชม นะครับ ครับ
หนึ่งเด้อ19
19ครับผม
42
ครับ อันนี้คือ1
1 1เดินเด้อ
ครับ
15นี่ก็42 60
15 ครับ
17
15
คนละสูตรเดินคนละ
19ก็ได้มาปู
นี่15 19นี่เอาไปใส่หลวดหนึ่ง
ครับ ครับ
เด่นหนึ่งเด่นหนึ่ง
ปูแล้วตัวใดเด่นก็กันนี่1หากับ19นี่
เอา ว่าภูมิมักตัวนี้แหละ
1หา
<laughs> 15มันมานำกันคือ60นี่ไหม
ครับผม
60มานำกันเนาะ
ครับตัวร่อง
สูตรมันหลายตัว
19ครับผม อันนี้นะครับชุดสรุปก่อนออกนะครับผม สรุปก่อนออกพี่น้อง
สูตรนี้มันมานำกันคนละสูตรมันออกคนละตัว09 เห็นบ่43
ครับ ครับ ครับ
นี่เห็นบ่79เป็น
ครับ
คนละสูตรบัดนี้ก็1อันนี้ก็9
ครับ19ได้19เลยบ่ปู
แม่นละ19
19เลย
คือ15 19เท่าพอแล้ว
ครับอันนี้ก็ปูนี่บอล
19นะ
19
นี่บ่หันนี่ก็เด่นเด้
ครับ
เอาออกมา42
ครับปูนี่42
นั่นแหละ
อันนี้19 บอล1หากัน19
19 นั่นแหละไม่ต้องพูดถึงเขา
เอาท่านผู้ชมอันนี้ชุดสรุปก่อนออก
เลขบนนี่ปุ้มมั่นใจคู่เดียวนี่แหละ
ตัวไหนปู
715
715บ่ปู และตัวนี้นะปู415นี่เด้
415ก็
หลักร้อย3กับ 4ถ้าสูตรหลักร้อยปูคือ3กับ 4 แต่ว่า
นั่นแหละมันมา นั่นแหละส่วนเราดู
ไอ้สรุปนี่ปูมักในชุดนี้ปูเลย715ครับ
สูตรนี้ สูตรหนึ่งมันได้ตัวเดียว7 หลักร้อย715มันซับบอก1715
ครับ ครับ
เท่านั้นละ
ล่างนะครับล่างก็ยังเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อผู้ใดมักหนึ่งปูกับ1หาคือเก่าปูมีเพิ่มมาให้19
บ่ติดหนึ่งกับหารบ่ถือได้ลางเนี่ยกูบอกให้
ครับ
แต่บ่ติดหนึ่งกับหารบ่ถือเลข
ปูหาจะบ่มาหาเก่าบ่ปู
ลาง ไป จังไดก็ได้บาท เฮาไปตีรวดหนึ่งกับหาร
ครับ
มันมีอยู่แล้ว
ปูและสูตรนี่เด้มาครบล่างตัวนี้เด้ปูไอ40นี่เด้
นี่ก็เอาไว้น้ำแน่
ครับเอาไว้นำบ่ปู
นี่ก็ได้
40นี่
นี่
ครับ
40
สูตรนี้มาครบล่างนี่มี40นะพี่น้องเด้อ ครับอันนี้คนละสูตรอันนี้คือสูตรมาครบล่างแต่ว่าอันนี้ล่าง2ตัวมาตัวคือ1กับ5ปูมั่นใจคือ15อันพี่น้องแกยัง15นะครับ15มี19นะครับ อันนี้สรุปก่อนออกนะครับผม อันนี้ เห็นไหมครับ6 6นี่ดับล่างมันว่าปู
แม่นน่ะบ่มีเด้อจะซื้อเสียเงิน
6ดับล่าง8ดับบน
แม่น
ดับล่างคือ6ดับบนคือ8
บ่พี่จะเสียดอก
ครับ
10หน่วยบ่มีจักเสียจุเฮ็ดนี่แหละ
ครับปู
ตัวอันมี1มี7
ครับ
นี่ตัวนี้สามตัวนี่ มี1มี5มี 7นี่บางหันก็มี3นี่
ครับ
มี9มี 5ตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับผม
มันถือแล้วนี่แหละถือแล้วล่ะ715
ครับ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ
715
นะครับสรุปก่อนออกได้พี่น้องเด้อนะครับ
นี่ตัวนี้คือกันนี่715
715เนี่ยปู
ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเลย
โอ้
นี่
นี่ 715
มันถึงแล้วมันถึงแล้วนี่เดียวเห็นบ่
ครับ
นี่ปูให้93หันเห็นบ่
ครับ
มี3เห็นบ่มี9
ครับ
มี5
ครับ
เห็นบ่มีงวดนี้ก็มี5มี1มี7
ครับ
ตัวนี้คือกันมี1มี5มี 7ถึงแล้ว
ครับ 715เนาะปู
ถือคักกว่ายังบ่
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชมอันนี้เบ้าเท่าเขียน 40ชุดนี้มาให้ นะครับเขียนมาร่วมในชุดนี้
นั่นแหละ ซื้อไปเด้อซื้อไปเด้อที่ว่าบ่ซื้อได้
นี่ปูผมแล้วมาเขียนร่วมนี่ชุดล่าง ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ ล่างครับมีอีกตัวหนึงคือ2หางล่างจะมี4หาง
เออนี่
มี15 15 25 40 19นะครับท่านผู้ชม ชุดบนนะครับปูให้สรุปชุดนี้มาครบบน13597นะครับ715
ถือดีที่สุดเห็นบ่นี่
ครับผม
90เห็นครับมีคือเก่า
ครับ
มี6มี6
ครับ
มี9มี0เห็นบ่
ครับ
นี่คือกัน มันถือดี
เอาพี่น้อง
มีแต่สูตรถือเด้อ
แคปหน้าจอถ้าชุด3ตัวนะครับ
มีแต่สูตรถือเด้อ
มี 415นะครับหลักร้อยปูวา3กับ4แต่ว่าสูตรนี้ก็มี3อยู่บ่มี4ปูสรุปให้ก่อนออก715เม็ดเดียว
ไม่เดียว
1517 นะครับ
นี่ตัวนี้เลย
นี่ชุดที่ปูให้มาหาปูรอบที่แล้วกับ415นะครับ15นี้มาบนมาล่างท่านผู้ชม เบ้าเท่ากับจับ
นี่ติดรถเด้อ
40เขียน40มาให้ในนี่นะครับ
เอารถมันจะก็ได้
ชุดล่าง นะครับดับบนไอ้ดับบนดับ8ดับ6ดับล่าง นะครับ25
ดับ6นี่ติด70กว่างวดเด้อ
ครับ ดับล่างนี่บ่ปู
แม่นล่ะบ่ถึก
ครับ
บ่มี10หน่วยบ่มีเจ้า
ครับ
เฮ็ดนี่ล่ะ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ ปู 25 นี่เป็นไง 25 นี่มาบ่นี่
ก็ลองไว้
เอา แต่ว่าเน้นๆ คือ 15 บ่ปู
แม่นน่ะ
15 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม
15
เอาท่านผู้ชม สรุปชุดมาครบบนนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สรุปก่อนออก 715 พี่น้อง 15 17 ชุดบน ล่าง 1 กับ 5 มาตัว เด่น 15 นะครับ ตัวรอง 19 ตัวกัน 40 40 คืออยู่ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับผม แต่ว่าชุดดับ ดับล่าง 6 ดับล่าง 8 ดับบน ผู้ใดมัก 25 ก็ติดไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ 25 ที่ปูให้ต่องวดนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู ให้โชคให้หมานพี่น้อง ให้ได้เฮเนาะปูเนาะ
ได้เฮจะเห็น
ตัวใดล่ะปูได้เฮ
715 นี่
715 เนี่ยปู <laughs> เอาท่านผู้ชม
นี่ละตัวมันสิอันก่อนหมู่
ครับ ตัวใดปู
15
15 เอาท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู สวัสดีครับ
เด้อบ่าวเสีย ตัวมันสิอัน 15
15 บ่ปู
<laughs>